สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ All Magical of Love นะคะ กับอ้วนวันนี้เราจะมาในหัวข้อ ตอนนี้ใครนะคะ อยากบอกคุณว่า แอบรักเธอมาตั้งนาน แต่ไม่หาญบอกความในใจ ประมาณนั้นแหละนะ <laughs> ใครที่แอบรักคุณนั่นแหละค่ะ แล้วมันลุ้นกันนะ เป็นหัวข้อนะคะ ที่ไม่น่ามี toxic นะ เป็นหัวข้อที่เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ว่าถึงคุณนะคะ ดูไม่มีค่าไม่มีราคาในสายตาของใครบางคนนะ แต่อาจจะมีใครอีกสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเห็นว่าคุณมีค่ามากๆสำหรับใจเขานะคะ ขอให้คุณลองเปิดใจเนาะ ลองดูนะคะ มาลุ้นกัน มี3กองให้เลือกเหมือนเดิม ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็นึกถึงเรื่องความรักหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อธิษฐานนะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ เนาะ แล้วมาลุ้นกันนะคะ บางครั้งนะคะ พลังงานมันอาจจะสลับกัน คุณสลับเองได้เลย ลัคนาราศีมันตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะ กองที่1นะคะ กับหัวข้อ ตอนนี้ใครอยากบอกคุณว่านะคะ แอบรักเธอมาตั้งนาน แต่ไม่หาญบอกความในใจ นะ คนที่แอบชอบคุณนะ แอบยบแหล่ ประมาณนั้นแหละนะคะ <laughs> นะมาดูนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ว่ามนุษย์บนโลกใบนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ ก็ยังจะมีคนที่ยังหมายปองคุณอยู่เนาะ1เหรียญนะคะ 9ถ้วยแล้วก็3ดาบนะคะ พลังงานของคุณมีธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดวันที่9วันที่3ได้นะคะ พลังงานของคุณนะ เดี๋ยวคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องความรักนะคะ เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องสมบัติ เรื่องอะไรที่เป็นแบบ ถ้าเป็นสิ่งของก็จะเป็นสิ่งของที่มูลค่าค่อนข้างจะแพงหน่อยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการค้าขายก็ได้ ขายที่ดิน ขายอสังหาริมทรัพย์ ขายของชิ้นใหญ่อะค่ะ ก็ได้นะ จะมีดวงนะคะ ได้ลาภก้อนใหญ่ อาจจะเป็นแบบถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้นะ มันจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการเงินนั่นแหละกองนี้นะคะ ตัวคุณเองช่วงนี้ทุกอย่างก็อยู่ในระดับที่คุณพอใจ ถึงจะมีเรื่องให้ต้องกังวลบ้างนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมาก แสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณช่วงนี้นะคะ คุณจัดการมันได้เนาะ ก็ถือว่าเป็นปัญหามันไม่ได้ใหญ่อะไรมาก หรืออาจจะเป็นปัญหาที่มันใหญ่แต่คุณเอาอยู่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับแบบมันไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นนะคะ เหมือนคุณก็โอเคแหละ คุณว่าคุณจัดการได้อะไรประมาณนี้นะคะ ระวังนะช่วงนี้เนาะ จะเจริญอาหารไปสักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวน้ำหนักมันขึ้นเนาะ ขึ้นแล้วมันจะลงยากมากเลยนะ <laughs> บอกไว้ก่อนใช้เวลานานเลยนะคะ กินอะไรก็อร่อยอร่อยไปหมดนะคะ ระวังอีกอย่างหนึ่งคือ ระวังเลือดตกยางออกนะคะ จากของมีคมบาด ประมาณนั้นแหละนะคะ บริจาคเลือดได้ไหมกองเนี้ย <laughs> ถ้าบริจาคเลือดได้จะดีมากๆเลยนะคะ มันจะช่วยแบบ เสริมดวงคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บางอย่างที่มันนิ่งไปมันก็จะดีขึ้น อะไรที่มันช้าก็จะไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกัน ตอนนี้ใครอยากบอกว่าแอบรักเธอมาตั้งนาน แต่ไม่หาญบอกความในใจนะคะ แอบชอบคุณนั่นแหละ แต่ก็ไม่กล้าพูดนะ แอบรักแอบชอบนะคะ วันนี้เราจะเปิดแค่แถวเดียวนะคะ 5 ใบเนาะ ใครนะคะ The Emperor 6 เหรียญ อัศวินถือดาบ 7 ถ้วย คิงถือไม้ ใครนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆเลย กล้าคิดกล้าตัดสินใจ นิสัยนักเลง เป็นคนนิ่งๆนะ แต่เป็นคนดุนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนบริหารเสน่ห์เก่งด้วยนะคะ เป็นคนที่เมกะโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะไปหมดนะ แต่บางอย่างก็ไม่ลงมือทำ มันเหมือนมันเยอะเกินไปอะช่วงนี้นะคะ วาดวิมานกลางอากาศก็เก่งนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่เขาเป็นคนจิตใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนที่พูดแล้วทำได้อะ ถ้าอะไรที่เขารับปากไปแล้วนะคะ ไม่ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหน แต่รับปากไปแล้วเขาต้องทำให้ได้ คนคนนี้นะ เวลาที่แบบเขามองแล้วว่าแบบ มันเป็นสิ่งที่เขาให้ไม่ได้อะ เขาก็จะไม่ให้ความหวังเลยนะ เขาจะไม่พูดเลย เพราะอะไร เพราะมันทำไม่ได้ มันเสียสัจจะนะ มันเสียศักดิ์ศรี กลายเป็นคนที่ไม่มีสัจจะ มันเป็นคนดู เป็นคนไม่น่าเชื่อถือ เขาจะไม่ทำนะคะ คนนี้เป็นคนทำบุญบ่อย โดยเฉพาะทำบุญด้วยเงิน ขอโทษค่ะ ทำบุญด้วยเงินนะคะ อาจจะบริจาคบ่อย ไปทำบุญบ่อย อย่างนี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถในการหาเงิน <laughs> แล้วก็ทำงานมากนะคะ เก่ง งานนี่คือแบบไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่มีอะไรน่ากังวลเลยเนาะ เป็นคนหน้าตาแบบดูดีขึ้นไปนะคะ หรือบางคนอาจจะสวยหล่อเลยด้วยซ้ำไปนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลย ใครแบบอยู่ใกล้เขาก็หลงรักเขา <laughs> ไอ้คนคนนี้นะคะ ทั้งๆที่เป็นคนดูดุๆนะ เป็นคนที่พูดก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ดูนิ่งๆนะคะ อารมณ์นิ่งๆของเขานะคะ แต่ลึกๆแล้วใจร้อนมากเลยนะ ฟาดฟันคนคนนี้มุทะลุดุดัน นิสัยนักเลง ไม่กลัวใคร แล้วก็ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะอะไรที่เขาหมายมั่นปั้นมือแล้วคนคนนี้เนี่ยเอาให้ได้เลยนะคะ เป็นคนที่อะไรเรื่องงานนี่น่าจะประสบความสำเร็จบางคนอาจจะเป็นถึงเจ้าของกิจการนะคะหรืออาจจะเป็นระดับผู้บริหารหรือว่าตำแหน่งแบบสูงๆเลยอะ งานกับเงินไม่น่ามีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าเขาบริจาคเงินของเขาได้ก็แสดงว่าเขาก็จะต้องมีมากพอที่จะไปแบ่งปันให้คนอื่น คนนี้แหละแอบชอบคุณนะคะแต่เขาเป็นคนไม่พูดไงเขาไม่ค่อยพูดอ่ะ <laughs> เราไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เขาเป็นคนที่แบบพูดน้อยต่อยหนักเป็นคนนิ่งๆหรอเป็นคนที่แบบ เหมือนพูดแล้วเหมือนแบบ กลัวดอกพิกุลไอ้มันจะร่วงเหรออะไรประมาณนั้นอ่ะเขาไม่ค่อยพูดเนาะเขานิ่งอ่ะ ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ว่านิสัยไม่ดีนะนิสัยดีอยู่นะคนคนนี้นะคะ เป็นคนแบบ ดูร้ายๆดูแรงๆนะแต่ใจดีอ่ะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ คุณไปดูก่อนเถอะคนคนนี้ นะคะคุณฝากชีวิตไว้กับเขาได้เลยนะคนคนนี้ เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนเน้นปฏิบัตินะไม่เน้นแบบ วาดวิมานเขาเรียกว่า ไม่เน้นโอ้อวดนะคะไม่เน้นสร้างฝันให้กับคนอื่น ตัวเขาเองอะนะคะกับคนอื่นนี่ไม่มีนะแต่กับตัวเองบางทีก็แบบฝันหวานนะฝันกลางวันบ้างก็มีนะคนเรามันก็ต้องมีจินตนาการเนาะ ประมาณนั้นแหละนะคะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรคนคนนี้คบได้นะคนคนนี้ชอบคุณมากนะคิดจะมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ คิดไปไกลอ่ะ คิดหลายอย่างเลยอ่ะก็คือวาดวิมานกลางอากาศกับคุณนี่แหละนะว่าเราแบบเราได้รักกันเหรอ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเท่าที่เราดูนะคะคุณไปดูหรอกคนที่นิ่งๆอ่ะ คนคนนี้เขาเก็บอาการเก่ง เขา พูดยังไงดีอ่ะ เขาไม่ค่อยแสดงอาการอ่ะเขาแสดงออกแบบไม่ค่อยเก่งในเรื่องของความรักนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นความรักที่เป็นแบบ เขาพูดถ้าได้คบกันนะก็จะเป็นลักษณะที่แบบไม่ค่อยจะ มีคำพูดหวานๆหรือแพรวๆหรือพูดเอาใจหรือเขาเรียกว่าปากหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยพูดด้วยซ้ำไปแต่ว่าเขาจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้ มันเหมือนกับแบบ เปย์ <laughs> นึกออกไหม ซื้อโน่นซื้อนั่นซื้อนี่ให้อะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรคือสร้างความมั่นคงทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยอะเขาจะเป็นแบบเนี้ยว้ายตายแล้วคนนี้ดีนะ นะลองเปิดใจดูค่ะคนคนนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะคะแต่ดูแล้วน่าจะอยู่ในชีวิตของคุณไม่ใช่คนเก่าๆคนปัจจุบัน ที่ยังอยู่ในชีวิตของคุณน่ะเป็นใครคนใดคนหนึ่งนี่แหละนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงสายบู๊ เป็นผู้หญิงที่ดูห้าวๆเป็นผู้หญิงที่ดูแบบแกร่งๆนะไม่ใช่ผู้หญิงสายหวาน แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นแบบผู้ชายแบบผู้ชายผู้ชายนักเลงอะคุณ นิสัยเขาจะเป็นแบบนั้นแล้วก็นิ่งๆนะไม่ค่อยพูดมากเจ็บคอ แต่ว่าลึกๆแล้วอะสังเกตดูนะ บางคนอาจจะดูแบบเหมือนใจเย็นนะแต่พออยู่หลังพวงมาลัยเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหสุดเท้านะเหยียบอะ คุณลองไปสังเกตดูนะน่าจะเป็นคนแบบนี้ด้วยนะเท่าที่เราดูอะขับรถไวมากคนคนนี้ อยู่หลังพวงมาลัยนี่ใจร้อนเนาะ <laughs> ดูจะพูดยังไงนะคะคนนี้แหละลองไปนึกดูนะคะลองนึกดูไพ่บอกคุณจะนึกได้นะคะคุณจะนึกออก ประมาณนี้แหละนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่2นะคะกับหัวข้อตอนนี้ใครนะคะที่อยากบอกคุณว่า แอบรักเธอมาตั้งนานแต่ไม่หาญบอกความในใจนะคะแอบยกแหล่คุณนั่นแหละนะแอบรักแอบชอบ แต่ก็ไม่กล้านะคะประมาณนั้นแหละนะเพราะอะไร <laughs> เพราะอะไรนะเพราะไม่โสดนะหรือเพราะไม่กล้าจริงๆนะเพราะหรือว่าคุณมีคนจีบเยอะอะไรอย่างนั้นก็ว่าไปนะคะ <laughs> โอ้ยดูจะพูดยังไงเนาะ พลังงานของคุณมีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะคนเกิดวันศุกร์แล้วก็คนเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคนเกิดวันที่3ได้เนาะพลังงานของคุณนะคะดวงของคุณจะได้เป็นที่1ไม่เป็นที่2รองใครแน่นอนนะคะมีเกณฑ์เดินทางจะไปไหนก็ไม่รู้นะคะแต่ปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องงานไม่มีปัญหาเรื่องเงินก็ไม่มีปัญหานะตัวของคุณเองเป็นคนใจดีมากๆเลยเป็นสายเปย์เลยทีเดียวนะคะถ้าคนที่คุณรักนี่โอ้ขออะไรได้หมดนะคะ <laughs> มีแค่เดือนกับดาวนะที่ให้ไม่ได้ประมาณนั้นเนาะ เป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะเป็นคนที่แบบ ช่วยได้ก็ช่วยอ่ะ ช่วยแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะประมาณนั้นแหละนะคะแต่ว่า คุณก็ดูด้วยนะคุณก็ฉลาดช่วยพอสมควรนะคะใครที่ควรช่วยหรือใครที่ไม่ควรช่วยคุณก็มองออกนะคะ ก็เลือกเอาเนาะเพราะว่าดวงของคุณนะ ไม่น่าจะมีใครมาเอาเปรียบคุณได้นะคะเพราะคุณเป็นคนฉลาดถึงคุณจะเป็นคนใจดีนะคะขี้ใจอ่อนแต่คุณก็ฉลาดพอสมควรนะคะไม่ได้ถึงขนาดจะให้ใครมาหลอกได้ง่ายๆเนาะ ช่วงนี้ถ้าเรื่องความรักนะคะ ก็อาจจะมีสายเปย์เข้ามานะ <laughs> หอบเงินหอบทองมาด้วยนะคะ ประมาณนั้นแหละเนาะ มาดูกันนะคะว่า ตอนนี้ใครนะที่อยากบอกคุณว่า แอบรักเธอมาตั้งนานแต่ไม่หาญบอกความในใจมาแล้วแหละนะ ดู5ใบนะคะลุ้นเนาะ <laughs> อ๋อ5ไม้ 10ไม้ 7ไม้ ไว้ เธอมีแต่ไพ่ธาตุไม้ เอ้ย ธาตุไฟนะคะ Judgment 2ไม้ <laughs> เอาเข้าไปนะยังดีนะ มีไม่ใช่ไม้อยู่อันหนึ่งนะคะ ใครนะ ที่ยบแหล่คุณอยู่ แอบชอบแอบรักคุณอยู่นะคะ แอบรักคืออะไร แอบรักก็คือยังไม่เปิดเผยไง <laughs> แต่เดี๋ยวคุณก็จะรู้นะ เขาอยากจะบอกคุณแล้วนะว่าเขาชอบคุณ เขาอยากจะแบบแสดงความในใจแล้วนะคะ เพราะคนนี้เป็นคนขยันมากเลย ทำงานเยอะนะคะ เป็นคนบ้างานนะ เป็นคนที่เรื่องงานมาก่อน เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่อะไร เป็นคนที่พูดจาผงผางนะคะ เป็นคนพูดจาผงผาง เป็นคนแบบ ไม่ได้เป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ เป็นคนแบบ alert หน่อย ถ้าเป็นเด็กก็เหมือนเด็ก hyper นะ คุณนึกออกไหม จะดุกดิกดุกดิก ลักษณะบุคลิกเขาจะดุกดิกดุกดิกอะบอกไม่ถูกนะคะ มันจะไม่นิ่งสงบนะ เหมือนหินนะ <laughs> มันจะไม่นิ่ง มันจะไม่สงบเหมือนไม่ไหวไม่ติงอะ ลักษณะมันจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบดูสดใสร่าเริงนะ มี passion นะคะ เวลาพูดอะไรก็พูดผงผางนะคะ เป็นคนที่เก็บความลับไม่อยู่ คือเขาก็คือคนที่ไม่ค่อยมีความลับอะไรหรอก มีอะไรก็พูดนะคะ อยากพูดอะไรก็พูด ใครรับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ไม่ได้สนใจนะ แต่เหมือนเขาลังเลอยู่อะนะคะ เขาอาจจะเพราะว่าเขาแบบให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่าความรัก เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักเท่าไหร่มั้ง ถึงเขาจะแอบชอบคุณนะคะ แต่เขาก็มองแหละว่า หรือเขาอาจจะไม่แน่ใจก็ได้นะว่าคุณโสดอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณไม่โสดก็คงจะต้องแบบเก็บไว้ในใจอะ อยากบอกก็จริงอะ แต่ถ้าไม่โสดก็เก็บไว้เป็นอาหารใจสักหน่อยนึง แค่นั้นเองนะคะ พลังงานของเขานะ ถึงเขาจะแอบรักแอบชอบคุณ เขาตัดคุณไม่ได้เลยนะ ต่อให้ไม่ได้บอก ต่อให้ไม่ได้เปิดเผยความในใจนะคะ เขาก็จะรักคุณอยู่แบบนั้นแหละ แล้วก็ตัดไม่ได้ด้วย ก็เก็บมันเก็บไว้เป็นแบบความรู้สึกดีๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คนคนนี้เหรอ เป็นคนขยันนะคะ ร่างกายแข็งแรง แต่อารมณ์แปรปรวนสักหน่อยนะ อารมณ์มันขึ้นลงลง อารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ เท่าที่เราดูนะ มากับไพ่แบบธาตุไฟเนาะ ไพ่ธาตุไม้ เขาน่าจะเป็นคนหุ่นแบบ ผอมๆไหม คือไม่อ้วนอะพูดแบบนี้ดีกว่า ร่างกายแข็งแรงไม่อ้วน บางคนก็อาจจะชอบออกกำลังกายก็ได้นะ หรือดูแลตัวเองดีอะ ลักษณะแบบบางคนอาจจะสูงเลยด้วยซ้ำไปคนคนนี้ เท่าที่เราดูแล้วไม่เตี้ยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือมาตรฐานนะ มาตรฐานหญิงไทยเท่าไหร่155หรอ ประมาณนั้นเลยเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็155ขึ้นไปนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ จะมากกว่า165คือเขาจะดูสูงหน่อยอ่ะอาจจะสัก170ก็ได้นะบางคนนะคือจะไม่เตี้ยกว่านั้นอ่ะจะไม่เตี้ยกว่ามาตรฐานนะนึกออกไหม อาจจะต้องสูงกว่าสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ หรืออาจจะสูงมากเลยก็ได้ คนคนนี้ ไม่เตี้ยนะ มาตรฐานขึ้นไปนะไม่มีต่ำกว่ามาตรฐานนะเรื่องความสูงของเขาอะ เป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะคะ เป็นคนแบบ เก่งอะคุณไปดูเลยคนที่ทำงานเก่งมาก แล้วก็ชอบลงมือทำเอง ไม่ชอบใช้ใครด้วยนะ ใช้คนอื่นแล้วมันไม่ได้ดั่งใจนะเขาชอบคุณมากเลยคนคนนี้นะคะ พูดจาก็บางคนก็อาจจะทำงานกับคนหมู่มากก็ได้นะ หรืออาจจะแบบเสียงดังก็ได้ทำงานที่ที่มันมีเสียงก็ได้นะ ลักษณะประมาณนั้น หรืออาจจะเป็นที่ทำงานของคุณ ไพ่งานออกมานะ4 ใบ ถ้าไม่ใช่ในออฟฟิศคุณก็อาจจะเหมือนอยู่ตึกเดียวกันไหมเหมือนอาจจะคนบริษัทหรืออะไรแต่ว่า มันต้องเจอกันอะเจอกันนะน่าจะเจอกันบ่อย อาจจะออฟฟิศใกล้กันก็ได้ ลักษณะมันจะประมาณนั้นอะอาจจะออฟฟิศใกล้กันอยู่ชั้นเดียวกัน หรืออาจจะอยู่ตึกเดียวกันหรืออยู่ตึกติดกันคือมันไม่ได้ไกลกันมากอะลักษณะความสัมพันธ์นะมันเหมือนกับแบบไม่ใช่คนไกลตัว คนที่แอบรักคุณตอนเนี้ย คำว่าแอบรักก็คือยังไม่เปิดเผย นะคะก็ยังไม่ได้พูดว่ารักยังไม่ได้มาบอกอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากพูดอยู่นะแต่ขอมั่นใจก่อนว่าคุณน่ะโสดอยู่หรือเปล่า ก็กลัวคุณไม่โสด แค่นั้นเองนะคะลองเปิดใจดูก็ได้นะคะบางครั้งนะคนที่เขาแบบแอบรักแอบชอบเราก็อาจจะเป็นคนที่เขามีใจให้เรานะเหมือนเขารักเรามากกว่านะ เขาอาจจะแบบมีอะไรที่แบบ เขาก็จะคนที่รักเรานะคะเขาจะพยายามปรับตัวไงคุณก็จะไม่เหนื่อยคุณลองเปิดใจดูแต่ถ้าคุณไม่ชอบนะคะ ก็ปฏิเสธไปได้เนาะปฏิเสธเป็นความสัมพันธ์แบบฉันมิตร ก็ได้นะคะเพราะว่าเขาก็ยื่นดอกไม้ให้คุณ เขาไม่ได้ยื่นหอกยื่นดาบให้คุณนะคนคนนี้ มาก็มาดีด้วยนะเป็นคนขยันทำงานเป็นคนมีความมานะมีความอดทนเพราะฉะนั้นนะคะคุณดูไปก่อนนะคะคนนี้ โอเคอยู่นะใช้ได้อยู่นะคะก็อย่างน้อยเป็นคนขยันนะคนขยันนะไม่มีวันจนมันไม่มีวันอับจน เรื่องงานของเขาก็โอเคนะคะเขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายนะแต่ว่า ก็พอตัวนะคะก็คือแบบคนขยันนะ ก็ดูแลคุณได้อะไม่รู้จะพูดยังไงแต่ถ้าให้เปรียบเทียบพลังงานของคุณกับเขาความล่ำซำคุณจะมีแบบฐานะดีกว่าเขา เขาอาจจะมีหน้ามีตาในสังคมก็ได้หรืออาจจะมี connection หรือรู้จักคนเยอะดูกว้างขวางแต่ว่าเงินเขาอาจจะไม่เยอะเท่าคุณทรัพย์สมบัติก็จะไม่ได้เยอะเท่าคุณนะคะแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเพราะเขาเป็นคนขยันนะคะไม่ใช่คนขี้เกียจ คุณลองเปิดใจดูเนาะกองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่3กับหัวข้อตอนนี้ใครที่อยากบอกคุณว่านะคะ แอบรักเธอมาตั้งนาน แต่ไม่หาญบอกความในใจ แอบรักแอบชอบคุณนั่นแหละนะแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะมาบอกรักนะคะ ยบแหล่ไปก่อนนะยบแหล่ไปก่อนนะ มาดูนะเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะให้คุณนะคะว่าถึงแม้ว่านะคะคนที่เราหมายปองนะคะเขาอาจจะไม่ชอบเราแต่ก็ยังมีใครสักคนหนึ่งนะคะที่เราไม่ได้มองเขาแต่ว่าเขานะคะพร้อมที่จะเป็นทุกอย่างให้กับเรานะเห็นคุณค่าในตัวคุณ มากกว่าอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ พลังงานของคุณมีคนเกิดราศีตุลธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนเกิดวันที่11วันที่10วันที่3วันที่1วันที่2ได้พลังงานของคุณนะคะช่วงนี้มีทางสองทางให้เลือกการตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเป็นคนที่รักครอบครัวนะดวงของคุณไม่มีทางนะคะที่จะได้อยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิตนะเดี๋ยวก็จะมีคู่เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมันมาเองนะ ต้องเป็นคู่ที่มีพรหมลิขิตนะคะต้องเป็นคู่ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเดสตินีของคุณนะอย่าไปฝืนไพ่บอกแบบนี้ถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมาเองดวงคุณมันไม่ได้อยู่เป็นโสดอยู่แล้วนะคะคุณจะได้เจอคนที่รักครอบครัวนะคะรักเดียวใจเดียวเนาะแล้วก็จะได้เป็นที่หนึ่งไม่ได้เป็นที่สองรองใครเพราะฉะนั้นนะคะอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมาในเวลาที่ไม่เหมาะสมก็ต้องปล่อยมันไป เพราะมันจะไม่ใช่ของเรานะคะ เพราะดวงของคุณมันไม่ได้เป็นที่สองอะเพราะฉะนั้นนะคะสังเกตดูเลย ว่าถ้าใครก็แล้วแต่มาแบบ ลับๆล่อๆนะไม่เปิดเผยดูแบบมีลับลมคมในนะดูแบบเหมือนจะไม่โสดนะสุดท้ายก็ไปกับคุณไม่รอดหรอกเพราะดวงของคุณมันจะไม่ได้คนแบบนั้นนะคะดวงของคุณนะคะมันก็จะได้แต่คนที่แบบเขาเรียกว่าคนโสดอะอย่างน้อยๆก็คือต้องโสดมา ประมาณนั้นนะคะมีเกณฑ์เดินทางหรือเปล่าจะไปไหนหรือเปล่าเห็นไหมขี่หอยไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะถ้าไปก็เหมือนกับอาจจะไปเยี่ยมญาตินะให้ครอบครัวมันขึ้นหรืออาจจะพากันไปเที่ยวทางบ้านก็ได้นะเหมือนมี plan จะไปเที่ยวไหนสักที่หนึ่งนะคะ กำลังตัดสินใจอยู่ถามว่าไปไหมไปมันไปแน่แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนยังไม่แน่ใจ บางคนนะที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวอ่ะอาจก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหนหรือ อาจจะไม่แน่ใจว่าจะไปวันไหนดีอย่างนี้ก็ได้มันกำลังตัดสินใจอ่ะถ้าเป็นเรื่องการพากันไปเที่ยวนะคะก็จะประมาณนี้นะคะชีวิตของคุณไม่เจ็บไม่จนช่วงนี้แต่ไม่รู้ทำไมนะคะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเรื่องมากเป็นพิเศษช่วงนี้ระเบียบจัดนะคะ อารมณ์แปรปรวนง่ายมีแค่อารมณ์ของคุณเองอย่างอื่นไม่มีอะไรสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงแข็งแรงกันทั้งบ้านเลยนะช่วงนี้ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรที่มันหนักๆนะคะ มาดูกัน ตอนนี้ใครที่อยากบอกคุณว่าแอบรักเธอมาตั้งนาน แต่ไม่หาญบอกความในใจ ชอบมากเลยเพลงเนี้ยเราอะ <laughs> ว้ายตายแล้วบังเอิญไปเจอตาสีฟ้าหุ่นแซ่บๆที่ยิมมานะไม่อยากจะเชื่อนะคะว่ายิมบ้านนอกนะ เราจะเจอแบบ ต่างชาติเนาะ <laughs> หุ่นเขาแซ่บมาก แต่ เขาไม่โสดแล้วเสียใจมากนะ <laughs> เด็กถือไม้นะคะ7ดาบนะคะ2เหรียญ8ดาบ The Devil นะคะโอ้ยเพิ่งจะพูดถึงเมื่อกี้ ว้าย นะไม่น่าพูดเลยเนาะ ใครที่แอบรักนะคะเราบอกไว้คำเดียวเลยนะกองเนี้ยปล่อยให้เขาแอบรักไปนะคะไม่ต้องพูดนะไม่ต้องพูดมากเจ็บคอไม่ต้องมาบอกเพราะอะไร เพราะเขาไม่โสด คนคนนี้ไม่โสดนะคะคนคนนี้มีตัวหลักอยู่แล้วหรืออาจจะมีครอบครัวแล้วด้วยซ้ำไปคนบางคนมีลูกแล้วด้วยซ้ำไปนะคนที่มายบแหล่คุณแน่นอนสิคนที่แบบ คนที่นิสัยน่ารักอย่างคุณนะคะมีความอ่อนโยนนะคะเป็นผู้หญิงแบบละมุนนะคะเป็นผู้ชายอบอุ่น ก็ต้องมีคนแบบอยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุขนะแต่คนที่มายบแหล่คุณเขาไม่โสดนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะคะก็ปล่อยเขาแอบรักไปนะมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด นะคะดวงของคุณมันไม่ได้เป็นที่สองรองใครแสดงว่าคนนี้มันยังไม่ใช่นะคะ เครียดอึดอัดนะคะ หงุดหงิดไปหมดเลยอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะคะก็ไม่รู้จะพูดยังไงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่รู้จะพูดยังไงดีไม่รู้จะเอายังไงเพราะตัวเองไม่โสดค่ะ <laughs> ไม่โสดก็ผ่านก่อนเนาะก็ปล่อยเขาไปนะคะ คนคนนี้เหรอคะ เขาเก็บอาการเก่งด้วย เขาเก็บอาการเก่งมากๆเลยอาจจะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กหรือว่าอาจจะอายุน้อยกว่าคุณเลยด้วยซ้ำไปนะคะเท่าที่เราดูนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ทำอะไรมีลับลมคมในอยู่ตลอดเลย เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนะคะ เป็นคนนิสัยที่ค่อนข้างที่จะแบบ คบยาก บอกไว้ก่อนนะเขาคบยากคนคนนี้นะเจ้าชู้นะคะ ก็จะต้องเจ้าชู้อยู่แล้วค่ะ มีตัวหลักอยู่แล้วยังแอบปันใจไปให้แอบไปยบแหล่คนอื่นอีก <laughs> แล้วกระวนกระวายใจนะกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดเครียดนะ หมกมุ่นนะอยู่กับคุณอะ คิดถึงคุณอะนึกออกไหมกับเรื่องของคุณอยากรู้ไปหมด จะรู้ไปทำไมเนาะตัวเองไม่โสดนะก็ไม่ต้องมายุ่งกับคุณนะคะคุณก็เฉยๆไปนะยังไงเขาก็ไม่กล้าพูดกับคุณหรอก เท่าที่เราดู ยังไงเขาก็ไม่กล้าอยู่แล้วค่ะเพราะตัวเขาก็ไม่โสดและชีวิตของคุณนะไม่ได้มีอะไรคุณแบบเต็มสิบไม่มีหักเลยชีวิตของคุณช่วงเนี้ยครอบครัวก็ดีนะคะของคุณน่ะงานก็ดี ชีวิตการกินการอยู่ของคุณก็ดีทำไมคุณจะต้องเอาแบบตัวเองเข้าไปอยู่ในวังวนของรักสามเศร้าทำไมจะต้องกระโดดลงเห็นอยู่ว่ามันเป็นนรกคุณไม่กระโดดลงไปหรอก <laughs> คุณไม่คุณเต็มที่คุณก็ชะโงกหน้ามองเฉยๆแต่คุณไม่กระโดดลงไปอ่ะมันเป็นนรกนะคะ คนเนี้ย รับประกันได้เลยนะคะถ้าหากว่าเขามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตคุณแล้วคุณเล่นด้วยกับเขาเนี่ยคุณไม่เจอหรอกสวรรค์คุณเจอนรก <laughs> เพราะอะไร ก็เขาไม่โสดอ่ะมันจะเป็นสวรรค์ได้ยังไงมันก็จะมีแต่ความวุ่นวายสินะคะชีวิตของคุณมันดีดีนะคะอย่าทำลายนะคะชีวิตของตัวเองด้วยการที่เอาตัวเองไปพัวพันอยู่กับรักสามเศร้า เสียเวลาชีวิตค่ะ นะแล้วมันเป็นการสร้างกรรมด้วย ดวงของคุณเดี๋ยวมันก็จะมีมานะเท่าที่เราบอกนะคะเป็นคู่ที่มีบุพเพร่วมกันมา มันไม่ใช่แบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้คุณแต่อย่างน้อยๆนะคะ ก็ยังทำให้คุณนะคะรู้สึกว่าคุณก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์เสน่ห์คุณก็ยังใช้ได้นะคะถึงแม้ว่าคนที่มาชอบคุณจะไม่โสดนะคะ <laughs> แต่อย่างน้อยนะคะฉันก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะทำงานไปค่ะ <laughs> พาครอบครัวไปเที่ยวหรืออาจจะไปเที่ยวหาครอบครัวคุณก็ได้บางคนที่แบบ ครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดเนาะคุณพ่อคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดเนาะก็ประมาณนั้นแหละเนาะไปมีความสุขในชีวิตของคุณนะคะคนนี้ก็ให้เขายบแหล่ต่อไปนะไม่ต้องบอก <laughs> ไม่ต้องให้มาบอกรักเนาะเสียเวลาชีวิตนะจ๊ะกองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ